เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีนะผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้วันนี้นะครับผมมีเกมมาแนะนำนะครับผมเกมชื่อว่า TS5 Legend นะครับเกมนี้นะครับมันมีมีเกมคอมนะ ที เอส สาม ที เอส สี่ ตั้งแต่มาเรื่อยจน ที เอส ห้า แล้วนะครับผมวันนี้เป็นเกมมือถือใน mobile นะครับผมอ่าเกมนี้นะผมก็จะเป็นแนวเราเนี่ยมาจากโลกอนาคตนะครับผมแล้วมาอยู่ในยุคยุคของพวกสามโก๊ะนั่นเองนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยเนี่ยครับนี่คนในเซิร์ฟนะครับเยอะมากนะครับดูดินะครับก็เห็นไหมชุดญี่ปุ่นนะครับก็เกมนี้ครับผมเป็นเกมที่ต้องจัดทัพสู้นะครับผมเหมือนว่าภาพสวยนะครับนี่คือการจัดตารางทัพของเรานะครับไม่อย่าดูนะครับก็เป็นการจัด
เรื่อง พวกเนี้ยข้าไม่คุ้นเอาซะเลย
จัดทัพเดี๋ยวผมขออัพอัพนี่เลยขุนพลนะครับเราจะเลี้ยงดูขุนพลคนนี้เราเพิ่งได้มาใหม่นะครับผมมาอัปเกรดกันครับผมนี่คือขุนพลของเราที่ผมเอาไว้แนวหน้านะครับผมเราสามารถจัดแนวขุนพลของเราได้นะครับผมบอกเลยนะครับมาเดี๋ยวเราทำอะไรก่อนดี login ก่อนเลยนี่ครับผม check in login นะครับนี่นะครับแล้วก็ ไปครับไปที่ด่านครับเดี๋ยวบอกว่าการเล่นเนี่ยเล่นยังไงฮะเล่นไม่ยากนะครับเดี๋ยวทุกคนนี่ฮะไปพร้อมผมเลยนะครับถ้าใครอยากโหลดเล่นนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับถ้าใครอยากจะอ่าโหลดเล่นนะครับผมนะเราไปเคลียร์กันดีกว่าครับผมมาครับทั้งหมดเนี่ยจะมีการตำแหน่งเก้าบล็อกนะครับผมผมวางหน้าไว้สองนะครับตรงผมอยู่ตรงกลางนะครับผมนี่นี่แล้วก็เนี่ยเป็นไพ่เห็นไหมฮะนี่คือเก้าบล็อกที่เราต้องจัดทัพของเรานี่ครับนี่เห็นไหมครับผมนี่นี่นี่กุนอูของเราเนี่ยเท่มาก เห็นไหมครับแล้วก็ทำให้การเนี่ยสู้ด่านต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับนี่เริ่มสู้ต่อครับเราเนี่ยอยากได้นักรบเพิ่มเป็นเก้าช่องมากๆแต่ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับนี่คือตัวของเราตัวสีขาวนั่นเองเป็นการที่แบบอ่าเล่นเล่นแบบเล่นกับเพื่อนๆนะครับผมอ่านี่ตัวละครเท่มากนะครับไอ้นี่ฮะตัวละครเพิ่มนะครับผมเริ่มต่อสู้อ่าเราจะเล่นโหมด auto ได้เพราะเราขี้เกียจกดนะครับผมนี่ ก็นี่เป็นลมเหมือนว่าอารมณ์เหมือนว่าวางตัวแทงข้างหน้าสนงธนูอะไรอย่างนี้เพื่อใช้การโจมตีเร็วขึ้นนะครับผมนี่คือคือเกมวางแผนเหมือนเช่นกันนะครับผมนี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับสู้อีกครับผมสู้อีกนะครับผมอยากจะสู้เรื่อยๆนะครับไป แล้วก็มีกดคูณด้วยครับแบบไอ้ฉันขี้เกียจดูมันช้าๆนะฉันขอคูณเลยแล้วกันปรับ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 อุ้ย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 นี่นี่เรามือเปล่าตบพอได้ชุดเลยครับสู้อีกก็ได้ครับคือจะเป็นสู้อีกก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับอ่านี่ครับผมเนี่ยผมขอสู้แป๊บหนึ่งนะครับไอ้นี่เป็นไงล่ะ คือตัวละครโคตรเท่อยากเอามาวางให้เต็มช่องเราจังเลยนะครับนี่โอเค เดี๋ยวผมขอสู้ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับผมขอเวลสักพักหนึ่งเนี่ยผมเวลเสร็จสักพักหนึ่งเนี่ยผมจะตัดไปตรงอีกตรงที่ผมเวลเสร็จแล้วนะโอเคเนาะ โอเคครับผมผมก็เวลเสร็จแล้วนะครับผมนะครับเข้ามาเรียนการเนี่ยนี่มาเรามีการเรียนครับเราต้องเข้าไปเรียนครับเรียนเรื่องค่ายครับนี่ฮะเราได้ตัวอะไรมาเพิ่มเลยจำไว้ค่ายค่ายค่ายกลเป็นสนามรบหลักในในการชี้ผลแพ้ชนะวันนี้เรียนเรียนถึงแค่นี้คลิกตรงนี้เพื่อปิดหน้าค่ายเถอะนี่ฮะก็เป็นการจับทัพของของเรานะครับผมนี่เห็นไหมนี่ครับเราจะไว้นี่ไว้ซ้ายไว้ขวาก็ได้นะครับผมโอเคเราจะมาเกมนี้นะครับมีรับของฟรีเรื่อยๆนะครับผมถ้าใครอยากได้ของก็มาเปิดรับกันเลยนะครับผมนี่ทุกวันนี่ทุกวันนี่ของเยอะจริงๆอืมของอีกห้าสิบเยอะสุดครับผมบอกเลยเอ่อปิดปิดครับไหนดูซิมีเปิดไหมนี่กิจกรรมครับแหมรับครับผมเดี๋ยวเราจะไปใส่ตัวละครขุนพลของเรานั่นเองนะครับมาเลี้ยงดูครับผมอัพครับอัพเกรดทันทีเลยว้าวนี่จะมีความโหดขึ้นเรื่อยๆนะฮะขุนพลของเรานะครับแล้วก็ขุนพลเราใส่ใส่หมวกครับผมเนี่ยชื่อของข้าคือเตียวเหลียงโคตรเทพอ่าไปฮะอัพต่อครับนี่เตียวเหลียงเตียวเหลียงนี่ฮะแล้วก็นี่ประกาศวีรบุรุษนะครับผมค้นหาครับนี่ขอบคุณบุญบุญที่ให้ความช่วยเหลืออ่าได้มาทั้งสองสอง ดับเบิล โคตรเท่แต่ละตัวเท่จังวะสัตว์เลี้ยงก็เท่นะครับอ่านี่ครับผมเอาไปให้หมดครับเอาไปให้หมดครับโอเคเราจะจิ๊กซอว์มานะครับถือว่าดีพอสมควรกิจกรรมมีอะไรบ้างครับผมวับทันทีเพื่อจะเอาชุดนี้ครับเฮ้ยผมไปครับผมผมจะไปเอาชุดครับนี่ฉันจะไปเอาชุดนะไปปฏิบัติการครับผมอ่าโอกาสได้รับโอ้จัดไปครับ เราจะไปเอาของฟรีกัน ไปครับผมเริ่มต่อสู้ครับมังกรเขียวบด พวกนี้ไม่ใช่คนธรรมดารับมืออย่างระมัดระวังด้วยปะโท ได้เลยมังกรเขียวนี่นี่เอามือไปสะกิดจะตายแล้วพวกเนี้ยเออโหมือมือสะกิดก็ตาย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 แล้วนี่เอามือสะกิดก็พอโอ้โหนี่แท้งของเราโหดมากครับนี่ล่ะวู้ แล้วสู้อีกก็ได้ของอีกครับโอ้ย ขอบคุณครับมังกรเขียวของบานเลยครับ โอ้โห level up ด้วยบานเรียนรู้ครับผมเลี้ยงดูไปดูไปดูครับผมปาเลี้ยงดูอะไรเอ่ยนี่ตัวละครเรานี่เองอ่าไปครับผมดูครับอ่ามอบตำแหน่งตกลงเลื่อนตำแหน่งใช่ไหมเลื่อนสิครับรออะไรเลี้ยงดูครับนี่ตรงนี้คืออะไรเกียรติครับเลื่อนตำแหน่งครับแม่แล้วก็ขุนพลเรามีการอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค แล้วก็มีระบบตีบวกด้วยนะครับนี่ตีบวกตีบวกสามารถไปนู่นตีนี่เพื่อจะตีบวกได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปสักสักรอบหนึ่งนี่ครับมาตีบวกดาบดูไปครับอือหือดาบบวกล้มเหลวครับ รึบบวกหนึ่งครับสำเร็จครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ติดบวกสองครับบวกสองสำเร็จครับผมสำเร็จไหม บวกสามติดครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมที่บวกสี่ล้มเหลวครับโอ้โหเอาใหม่ครับบวกสี่ติดครับ บวกห้าต่อครับล้มเหลวอีกแล้วครับผมแหกครับเอบ แหกกันเอง บวกห้าติดครับ อ๋อบวกหกติดครับบวกเจ็ดครับ เจ็ดติดครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะติดบวกแปดครับเฮ้ย อ๋อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อติดบวกเก้าครับห้าสิบ ห้าสิบนี่หว่า เอาบวกเจ็ดบวกแตกลดลงเลยครับเอาใหม่ครับโอ้แตกอีกแล้วแปลว่าติดติดนั่นแหละเธอสิฮะติดโอ้โหบวกแปดติดถ้าเปอร์เซ็นต์นี่ลดแปลว่ามันติดครับดูง่ายติดโอ้โหบวกเก้าติดครับเออ
ยุคพวกเนี้ยข้าไม่คุ้นเอาซะเลย
นี่บอกแล้วเรามาจากยุคใหม่นะครับเออโอเค โอ้บวกขึ้นเยอะเลยโอเคครับมาดูตรงนี้กันนี่ทุกวันอ่าฉลองนี่ครับของเยอะจริงๆครับเกมนี้คือของมีให้คุณเรื่อยๆนะครับก็รางวัลการเติมนะครับนี่ได้ตัวละครได้เงินอีก ห้าสิบ เอ็ม นะครับโอ้โหแนะนำสิทธิคือแบบอันบนนี่คุ้มมากนะครับผมไปลองไปลองดูกันนะผมตัวสีม่วงด้วยนะโคตรจีโหดนะครับเดี๋ยวตัวผมมีอะไรให้ใส่เนี่ยเลี้ยงดูครับเลี้ยงดูหายเลื่อนตำแหน่งครับโอ้โหสามพันครับพลังผมที่สามพันแล้วกระเป๋าครับบอกให้เปิดของครับเปิดครับผมได้อะไรบ้างได้เงินครับผมเปิดให้สุดเลยพี่น้องไปอือหืออือหือได้แต่ไพ่ครับตอนนี้คือเกมนี้มีอะไรให้กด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 ไปครับผม นี่นี่ฉลองการเปิดซองวันที่สี่โอ้เยอะจังโอ้โหครับ เยอะมากกระเป๋าอีกแล้วครับไปเปิดต่อครับอ่า ไปฮะลุยด่านต่อเลยนะครับ อ่าเราจะเคลียร์นี้ให้ได้ อันนี้เราเคลียร์แล้วมาให้ข้าสิดีฟันหัวแบะเอาวิเจ็บเจ็บมากอ่ะเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเลยอืมเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะโอ้โหดูด้วยตัวเราได้มาฟรีสองสองตัวบนนี้ผมได้มาฟรีนะครับนี่ครับทุกคนเล่นทุกคนเอามาเล่นก็ได้ฟรีนะครับผมบอกเลยนะครับโหลดมาเล่นนะผม ที เอฟ ห้า นะครับผม Legend นะครับอยู่ใต้ description เลยนะครับไปโหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมโอ้โหเด็กคนแบบในโลกเยอะมากนะครับโอ้โหคนเล่นเยอะมากครับผมต้นสื่อขึ้นตลอดเลยนะฮะนี่นี่แล้วก็เดินเดินไปตามร้านได้นะครับผมในโรงเตรียมนะครับผมโรงเตรียมโห นี่คือพลทหารจ้างของเราที่เราจะจ้างเขานะครับเราจ้างเขาได้นะครับผมแต่เราดูก่อนนะครับเราจะจ้างเขาที่คือระบบการจ้างโรงเตรียมนะครับผมผมจะจ้างคนนี้เลยที่อยู่ในการ์ดเจ้าโอ้จ้างคนนี้ครับมาครับหนึ่งคนครับ ผ้าเหลืองลงสนามเหลืองลอยได้ของด้วยครับโอ้โห เราจะจ้างเขาให้หมดเลยครับผมจะจ้างให้หมดเลยครับผมรวยครับผมรวยครับมาให้หมดเลยครับโอเคดีมากครับหมดลงเตรียมครับแล้วก็มาที่มาที่ค่ายนะครับจัดเขากันดีกว่าครับผมมาจัดคนที่เราลงเตรียมมาจ้างดีกว่าผมนี่โหเท่จังเลยอ่ะเฮ้ยเราเราจ้างมาเยอะกว่าลงเตรียมมาเนี่ยเราต้องทีมผู้หญิงทีมผู้หญิง เราจ้างมาเยอะเกินใช่ไหมอ่าวางตำแหน่งครับผมให้เขาอยู่ข้างหลังให้ผู้หญิงอยู่ผู้หญิงอยู่หลังครับ ผู้หญิงเท่แท้งอยู่หน้าครับนี่เราต้องมีผู้ชายปกป้องครับนี่อย่างนี้ครับอ่าเท่โอ้โห ยังว่างอยู่นะครับตรงไหนยังว่างอยู่อีกไหมเดินไปเลยไปดูหน่อยหูหัวหน้าโรงเรียนต่อสู้ หัวหน้ารับสมัครกิลสามารถสร้างกิลได้นะตอนเลเวลสิบแปดนะครับผมแล้วก็ลง dungeon ขุนพลนะครับอ่าไหนดูจนผมอยากลง dungeon จังขนาดนี้ยังไม่มีโซนโอ้ ผมนี่เสียดายเลยแต่ต้องรอกิจกรรมใช่ไหมตอนนี้เป็นผู้ตรวจการให้ข้าให้ข้าสอนวิธีการจับให้เจ้าเถอะมาจับข้าเลยมาหูตัวละครเจวิเท่มากครับจับข้าให้ได้นะมาจับข้าเลย อ่าเลือกคำสั่ง การจับ ไปจับเลยครับเรียบร้อยว้าวเรียบร้อยครับได้เลยครับจะต้องให้สินบนค่าชักชวนอ่าชักชวนไม่เอาเรามีทองเยอะนะครับใช้ทองไปอ่า เราได้ตัวเราแล้วครับผมคืออยู่ที่นี่เรามาจับได้เฉยเลยนะอย่าลืมมาจับกันนะครับตรงนี้ถ้าใครโหลดมาเล่นใหม่นะจะได้จะได้พับพวกเพิ่มนะครับผมอย่าลืมมาจับกันนะครับโอเคผมเอาตัวนี้ดีกว่าพันเหลืองลงสนามครับ นี่ไงตัวที่เราได้มาใหม่ครับห้าพันเลยเดี๋ยวผมต้องเอามาเทนเอามาเทนเลยครับอ่าเอามาแทนไอ้ผู้ชายคนนี้อ่าว่างอยู่นะครับไอ้ตัวที่ว่างอยู่มาหนึ่งอ่าเราจะเอามาแทนนะครับเอานี่ออกไปผู้ชายนี่ออกไปข้อมูลคนเปลี่ยนขุนพลนะครับเราเปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงของเราทีมเรานี่หญิงล้วนหญิงล้วนอ่ะนี่หญิงล้วนครับเลี้ยงดูเธอหน่อยเลี้ยงดูหน่อยครับผมนี่ไปฮะเราไปด่านเราไปหาชุดให้เธอใส่กันด้วยครับอ่าเขาให้เลือกเราใช้คำสั่งนะครับเราใช้ auto แล้วถ้าแบบเราขี้เกียจนี่นะครับจัดการตัวนี้โอเคแล้วก็เนี่ยเออโหโหดมาก auto ไปเลยนะครับขี้เกียจกดเลือกท่านะครับอืมอืมพวกเยอะพวกเยอะเข้าใจไหมพวกเยอะพวกเยอะพวกอุ้ยกระเด็นออกไปเลยนี่เคลียร์เป็น wave ใช่ไหมได้เลยเคลียร์เป็น wave เคลียร์เป็นทับว่าไอหัวเขียวตีตีคู่เลยโคตรโหดโอ้โหแทงเราตีแทบแทบแบบไม่เข้าเราไปต่อยทีเดียวนี่เราตัว damage แต่เราบางแน่นอนมีท่าแล้วครับ โอเคเราไปเดินสำรวจหน่อยครับผมโอเค เพราะเกมนี้นะครับใครอยากเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับไปโหลดเล่นกันได้นะครับผมรับรองทั้ง iOS และ Android นะเจ๊ นะครับโอเคสำรวจเมืองหน่อยแล้วกัน นะครับโอ้เมืองนี้ช่างตีเหล็กดีครับช่างตีเหล็ก เอ่อเราจะมาตีบวกเก้ากันได้ไหมบรึบ ติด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 บวกเก้านะครับมาดูบวกสิบ ไปบวกสิบได้ไหม แลกแลกแลกเอ่อเซตเป็นเงินทองเอ่ออ่ะครับผมแลกแลกโอเคแลกแล้วนะครับตียี่สิบเปอร์เซ็นต์ดิโอ้โหไม่ลดไม่นี่ครับ เอาใหม่โอ้โหเด้งกลับเมื่อไหร่จะบวกสิบติดครับบวกสิบเท่านั้นครับเหลวอีกแล้วครับ บวกสิบโอ้โหเด้งมาเหลือเจ็ดน้องว่าจะบวกเลยนี่ครับ ล้มเหลวอีกแล้ว แตกอีกแล้วครับโอ้โหจากบวกเก้าเหลือบวกหกนี่โหร้อนเลยอ่าเฮ้ยเรามีการแตกไหมเราไม่เราไม่ใช้อ๋อไม่มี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  นึกว่ามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับบืบล้มเหลวครับทีนี้ก็จบไปแล้วผมก็เกมนี้ถ้าใครอยากโหลดเล่นนะครับโหลดได้ติดได้ description เลยนะครับผมนะฮะก็คนเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็สีฟ้าเนี่ยเป็น quest แน่นอนนะครับผมก็โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ part สองนะครับกับการเล่น เอส ห้า นะครับผมถ้าใครแบบเคยเล่นในคอมมาก่อนนะครับมาลองโหลดเล่นในมือถือดูนะครับผมก็หนุกหนุกนะครับผมก็บอกเลยนะครับหนุกหนุกมากหนุกมากจริงๆครับนะฮะก็ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าผมโหลดเล่นทั้ง iOS และ Android นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับเอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย